อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขออนุญาตนะครับ ไปที่นั่ง ไผ่สีทอง บวกพักกี้ลูกล้อจงโชคดี 3 2 ไป อย่าหยุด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  ที่นี่เลย เปิดได้เปิดดี การวางหางเริ่ม ดูดนมแสบบ้านเลย ไผ่สีทอง ของแท้จาก ที่นครบกงาม แล้ววัดปากอะไร มันเหมือนอันในซุ้มโอไผ่เนอ ที่เป็นคนมาลงออกจากรถในเท่านี้ อีเทศมันถึงจังเบอร์วะ ปลายหางเสียบนะครับ นี่ท่านมีเรามานี่350ผ่านไป บาทเสียหาร้อยบ่ได้นะครับ ปลายหางเสียบเรื่องมานี่ บาทเดียวสถิติบ่ได้นะครับ กับปลายหางมันขาดได้ หางขาดแล้วก็ ปลายหางเจิดนะครับเขาเรียกว่า เรื่อง คน จับมันดีขึ้น400เฉย เสียเวลาอยู่ หลายเติมนะครับนี่เอาอีกแล้ว จะเป็นไฟล่องแฝบ400กับหาคะแนนแล้วนะครับ เป็นบั้งไฟล่องแฝบเด้อ อย่างทำเวลา ตามลงมา 423